Let me help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ Let me help EP นี้เกิดขึ้นจากที่ยะได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่งกลางสี่แยกไฟแดง ยะเห็นภาพคุณลุงเดินขายข้าว ทนอากาศร้อน แถมรถเยอะเสี่ยงอันตราย ขาคุณลุงก็ไม่ค่อยดี ยะจึงอยากช่วยคุณลุงขายของกลางสี่แยกไฟแดง ไปกับรายการ Let me help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ มาเอาใจช่วยยะกับคุณลุงกัน
ดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องiiiyadaaa เงี้ยวเงี้ยววันนี้นะคะเราจะมาตามหาคุณลุง มาช่วยเหลือคุณลุงกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เวลาบ่ายแล้วไม่รู้ว่าคุณลุงจะยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวย้ไปตามหาคุณลุงกันเลยดีกว่า เฮ้ยใช่ปะใช่ใช่ปะคุณลุงเขาแบบว่าใส่ชุดแบบกันแดดแบบสุดๆสวัสดีค่ะคุณลุงหนูเห็นคุณลุงบ่อยมากที่สี่แยกนี้ <laughs> คุณลุงมาขายอาหารทุกวันไหมคะ
ทุกวันตอนเช้า
ทุกวันตอนเช้าเลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
7:30ถึงบ่าย 2
7:30ถึงบ่าย 2เราขายแค่อาหารกับข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ข้าวหมูแดงกล่องหนึ่ง50 บาท
อ๋อ แล้วคุณลุงทำเองไหมคะ
เองทุกอย่างเราเป็นหมด
อ๋อทำเองหมดเลยเก่งจังเลย
เพราะทำแค่ไหวอายุมากแล้วทำมากกว่านี้ไม่ได้
หนูอ่ะเป็นรายการ Let Me Help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ หนูอยากจะมาขอช่วยคุณลุงขายข้าววันนี้ให้หมดแล้วก็ให้คุณลุงนั่งพักได้ไหมคะ
ได้อะไร
ได้
แต่ต้องมีคนติดป้ายนะ
ต้องมีคนติดป้ายนี่เขามีเทคนิค
เดี๋ยวให้ดู
อ๋อ นี่ คุณลุงเขามีป้ายให้เราเลย
อันนี้ให้ดูเขาใส่ให้ดู
นี่คุณลุงเขาใส่ให้ดู
อันนี้ข้างหน้าลูกค้าจำเยอะซื้อที4 กล่อง6 กล่อง8 กล่องก็แต่ก็คือใครช้าก็อดกินแค่นั้น
<laughs> ใครช้าก็อดกิน ตอนนี้เหลือ7กล่องนะคะ ทุกคนคิดว่าเราจะช่วยคุณลุงขายหมดหรือเปล่า นี่แบบนี้เลย
หิ้วอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวหนูเดินเองเลยดีกว่าให้คุณลุงนั่งพัก
ได้
ครั้งที่แล้วหนูไปขายสายไหมบอกว่าขอเวลาครึ่งชั่วโมง ขายไม่ได้เลยอ่ะ ขายยากจังอ่ะ แต่วันนี้หนูขอเวลาสัก1 ชั่วโมงละกันค่ะ
ไม่เป็นไรมันไม่รีบไปไหน
ไม่ <laughs> รีบไปไหนนี่นะคะแต่งชุดเรียบร้อยละ เอาไปหมดเลยก็ได้ครับ ทั้งหมดแค่7 กล่องเอง
หนัก หนักจะกล่องหนัก
หนักเหรอ โอเค โอเค
ที่ทีสอง
อยู่ทีละ2คุณลุงบอก
ที่ทีสี่ก็ได้อ่ะ
โอเค
ร้อยไฟเขียวก่อน
อ่ะฮะ
ตอนนี้เราขายไม่ได้รถวิ่งเร็วแล้วตอนนี้
อ่ะฮะ
ให้ไฟแดงอีกรอบหนึ่งทางนู้นมันมาแล้วนะเดี๋ยวทางนี้ก็ยังหยุดแป๊บนึงเดี๋ยวทางนู้นหยุดปุ๊บทางนี้จะไปเลย
อ่ะฮะ ก็คือรอให้ไฟเขียวปุ๊บแล้วอีกรอบหนึ่งไฟแดงเราก็ขายเลย โอเคอุ้ยไฟเขียวละ
แต่เนี่ยไฟเขียว ไอ้เกมตัวเดินไปเลย
เตรียมตัวเลย คุณลุงคิดว่าหนูขายได้ไหม
ได้
ได้ คุณลุงบอกว่าได้
เดินเลย เริ่มเดินไปเลยนะ
<laughs> โอเค โอเคค่ะ ข้าวไหมคะ ซื้อข้าวไหมคะ <laughs> ข้าวกล่องไหมคะ โอ้โห <laughs> ยากมากเลย ข้าวกล่องไหมคะ ข้าวกล่องไหมคะ <laughs> เขายิ้มให้อย่างเดียวเลยอ่ะ เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยรถกลัว กลัวรถ โอ้ที่คิดว่า7กล่องจะขายง่าย คุณลุงยืนเป็นห่วงอยู่นู่นนะ คุณลุงเรียกกลับละ
เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้
เมื่อกี้เขายิ้มให้อย่างเดียวเลย แล้วหนูก็ต้องบอกข้าวกล่องไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องพูดอะไรเราเดินให้ดูให้เขาดูเขาอ่านเองเขาอ่านที่ไม่อมเอง
อ๋อ อ๋อโอเค
เขาถ้าเขาจะซื้อพวกเขาจะเปิดกระจกเลย
โอเคไฟเขียวแล้วเราต้องรีบไปรอตากล้องไม่ต้องเดินตามแล้วเอาโกโปรมาเลย ไฟเขียวแล้วทุกคนเราต้องรอไฟแดงนะเพื่อที่จะถือข้าวไปขายให้คุณลุง <laughs> ข้าวไหมคะ ซื้อข้าวไหมคะ ซื้อข้าวไหมคะซื้อข้าวไหมคะ ซื้อข้าวไหมคะ ข้าวไหมคะ ข้าวไหมคะ ทุกคนทำไมมันขายยากจัง มาราวสองจะเริ่มขึ้น <gasps> ไฟแดงแล้วไป คุณลุงบอกว่าไม่ต้องพูดให้เดินเฉยๆ ข้าวกล่องไหมคะ เอาข้าวกล่องไหมคะ
เป็นหมูดิกินไม่ได้แน่เลย
ทำไมอะคะ
เป็นอิสลามอะครับ
อ๋อ
โทษทีนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ถ่ายรูปกับพี่เขาเปล่า
น้องรู้จักแต่ว่าเป็นอิสลามกินหมูไม่ได้ ขอบคุณค่ะทุกคนไฟเขียวแล้วแย่แล้วยาต้องไปแล้ว ไม่น่าเชื่อไปแค่2รอบไม่เอายะจะเอาสัก8รอบยะเชื่อว่ารอบที่8ต้องมีคนซื้อ
แล้วเมื่อกี้อะพี่
เขาเปิดกระจกว่าเขาก็อยากซื้อแต่ว่าเขาเป็นอิสลามเขากินหมูไม่ได้อันนี้รอบที่3แล้วเริ่มเซียนแล้วชูสูงๆแล้วก็ยิ้มยะคิดว่า7กล่องจะต้องหมดเพื่อเอาเงินไปให้คุณลุง รอบที่4แล้วรอบที่4แล้ว ตอนนี้เวลาเที่ยงเขาน่าจะกินข้าวกันมาหมดแล้วข้าวไหมคะอุ้ย อุ้ยไฟเขียวแล้วเอากี่กล่องคะกล่องละ50 บาทค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะพี่ใจดีสู้ๆอุ้ยไฟเขียวแล้วเดี๋ยวก็ไฟแดงอีกแล้วเราต้องไปเติมของเราขายไปได้แล้ว2กล่องในรอบที่4ถ้าในรอบที่8อ่ะก็ต้องหมดแล้วทุกคนไปเติมของไปเติมของ ตะดึงเราได้เปลี่ยนชุดมาแล้วเรียบร้อยเป็นกลยุทธ์ใหม่ของเรานะคะเราจะเอาอันนี้ไปขายด้วยการใส่ชุดนี้เพื่อสร้างจุดเด่นให้คนสนใจเขาจะได้แบบว่านี่ตั้งใจมาขายอะไรอย่างนี้ไปกันต่อนี่นะทุกคนเราเปลี่ยนกลยุทธ์การขายของเราต้องสร้างความแตกต่างเดี๋ยวยะจะรอไฟแดงนะคะนี่แล้วก็จะไปขายต่อในรอบที่5กันมาดูว่าการเปลี่ยนกลยุทธ์มันจะใช้ได้หรือเปล่าไป ไฟแดงแล้วไป ดูขายยากกว่าเดิมอีกนะคะดูหน้าที่พวกพี่เขามอง <laughs> พี่เขาบอกไม่เอาไม่เอารอรถมาเยอะๆก่อนนะทุกคนรอบนี้ไม่มีแต่เรารอรอบต่อไป เฮ้ย เฮ้ยรองเท้าหลุด ทุกคน รองเท้ายาวหลุดเหรอดูสิโอ้ my god ซื้อให้ใหม่หน่อยได้ไหม รองเท้าขาด ไปรอรอบต่อไปเมื่อกี้รอบที่5ไม่ได้เราต้องไปรอบต่อไปนะคะเพราะว่าเมื่อกี้รถมันน้อยอยู่เราจะไปตอนรถเยอะๆแล้วเราไปยืนรอ อ้าว เฮ้ยมีคน เอาไหมคะสวัสดีค่ะกล่องละ50 บาทค่ะ นี่หมา ขอบคุณนะคะใจดีจังเมื่อกี้หนูจะหยุดแล้วสักครู่นะคะ1 กล่องใช่ไหมคะงั้นหนูทอนให้นะทอน เอ้ยไฟเขียวเอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ จ้าไฟเขียวพอดีดูดิรถไปแล้วแสดงว่าชุดเราได้ผลอยู่เย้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  รู้สึกฮึกเหิมเหลืออีก2 กล่องเหลืออีก2 กล่องในรอบที่6แสดงว่ารอบที่8อะต้องครบแน่เลยเพราะว่ายะเป็นคนที่ชอบเลข8แล้วก็เลข8เป็นเลขมงคลของยะนะนี่คิดว่าจะขายหมดแน่นอนถึงแดดจะร้อนแต่ลมมันเย็นแล้วคิดดูคุณลุงเขาบอกว่าขายตั้งแต่7 โมงถึงบ่าย 2 20 กล่องอะทุกคนกี่ชั่วโมงนะ7 ชั่วโมงเอ้ยมีคนเรียกมีคนเรียก สวัสดีค่ะซื้อข้าวไหมคะกล่องละ50 บาท นี่น้องรู้จักน้องก็เลยซื้อขอบคุณค่ะ ข้าวหมูแดงคุณลุงตั้งใจขายมากอุ้ยหนูไม่ตั้งทอนแป๊บนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะสองกล่องเลยก็ได้ค่ะ
เอา2 กล่องเลยก็ได้อะ นี่ เฮ้ยบ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะหมดแล้วหนูหมดแล้วขอบคุณที่ช่วยขอบคุณค่ะเย้ทุกคน ในที่สุดว้า แสดงว่ากลยุทธ์นี้สำเร็จใช้ได้ผลแล้วเราก็ขายหมดเลยเพราะว่าคนเห็นชุดเราแล้วก็อาจจะรู้จักเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยช่วยเราอุดหนุนเย้ขายหมดแล้วเหลือกล่องสุดท้ายยะจะเป็นคนซื้อคุณลุงเองแต่ไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อสักทีเดี๋ยวจะไปซื้อครั้งนี้แหละเพราะว่าคุณลุงเขาตั้งใจมากอะทำมาเลยแค่20แล้วก็ขาย7 ชั่วโมงตามกำลังของเขาถ้าทุกคนผ่านมาสี่แยกไฟแดงวัชรพลหทัยราษฎร์ก็ซื้อคุณลุงเขาได้นะคะฝากอุดหนุนคุณลุงเขาด้วยนะคะเขาตั้งใจทำมากเลย เย้ ตอนนี้เราขายหมดกลยุทธ์นี้ทำให้แตกต่าง มันก็เลยสร้างจุดเด่นให้คนเห็นแล้วก็เลยซื้อคุณลุงนี่
มากครับ
หนูเอาเงินให้เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเหลือกล่อง
เหลืออีกกล่องหนึ่งทำไงดี หนูว่ากล่องนี้หนูอยากชิมฝีมือคุณลุงหนูก็เลยจะซื้อเองด้วยราคา
<chuckles> อากิน
1,000 บา
<chuckles>
ท นี่หนูตั้งใจให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นคุณลุงเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจทำอาชีพสุจริตตั้งใจขาย หนูจะลองชิมให้คุณลุงดูหนูว่าอร่อยแน่นอน
ครับ
ขอบคุณนะคะพักผ่อนนะคะ
นะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณลุงต้องภูมิใจดึงนี่
เป็นไงบ้างพี่ไปขายมาเมื่อกี้
สี่รอบแรกในนาทีเร่งด่วนด้วยไงคนเขาก็ไม่ค่อยซื้อพอยะใส่ชุดอะมีคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยคนก็อ๋อพี่ญดาเหรอก็เลยแบบช่วยซื้อทุกคนน่ารักมากขอบคุณคนที่ซื้อด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนหวังว่าจะมาช่วยอุดหนุนคุณลุงนะดูสิมีหลายอย่างเลยหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไข่อีก1 ฟอง นี่ข้าวหมูแดงราคา 1,000 บาทให้คุณลุง <laughs> จะชิมแล้วนะ3 2 1คุณลุงอร่อยมากน้ำแดงแบบไม่หวานเกินไปคุณลุงให้เยอะมากดูดิอร่อยทุกคน50 บาทคุ้มมากครบเซตเลย อีกสักหนึ่งคำ เนี่ยพอยะได้มาขายของทำงานกลางแดดเราไม่ได้กินข้าวอร่อยอร่อยมันรู้สึกแบบ มีความสุขจังตอนแรกยะคิดว่ามันจะขายได้ช้ากว่านี้จะไม่มีคนซื้อคิดว่าจะได้แบบหลายชั่วโมงแต่ตอนนี้ได้ทานข้าวของคุณลุงแล้วแล้วก็มีพลังแล้วยะก็เลยคิดว่าเห็นพี่ๆหลายคนได้ทำงานที่ร้อนๆแดดๆถ้าได้กินของอร่อยๆยะคิดว่าเขาน่าจะมีความสุข happy มากๆยะคิดว่ายะจะไป Let me help อีกหนึ่งที่ก็คือเมื่อก่อนยะอยู่แถวรังสิตยะก็จะเห็นคนทำงานอะไรร้อนๆอย่างเงี้ยเยอะยะจะไปแถวนั้นเลยดีกว่าค่ะทุกคนแล้วเจอกันที่นู่นนะไป ตอนนี้เราก็มาถึง feel ที่เราชอบมาเดินนะคะวันนี้ยะก็เห็นพี่ๆหลายคนทำงานมาเหนื่อยๆยะก็เลยคิดว่าได้กินข้าวอร่อยๆไปแจกพี่ๆเขาดีกว่าหวังว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่ทำให้พวกพี่มีความสุขนะคะไปแจกพี่เขาดีกว่า ทุกคนหลังจากที่ยะไป Let me help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ อย่างแรกนะคะ ไปช่วยคุณลุงขายข้าวหมูแดงที่สี่แยกไฟแดงก็ไปช่วยคุณลุงขายมารู้สึกร้อนมาก แล้วก็รู้สึกว่าขายยากจริงๆทุกคนกว่ายะจะขายได้ เดินแบบไฟแดงประมาณ 8 รอบ คุณลุงเขาเป็นห่วงมากเลยนะ มายืนดูยะบอกให้นั่งพักทานน้ำก่อน คุณลุงเขาก็กลัวว่าจะขายไม่ได้ เป็นห่วงว่าร้อนหรือเปล่า แต่ยะก็อยากช่วยคุณลุงแล้วสุดท้ายเราก็ขายหมด มีคนใจดีแบบเยอะแยะเลย ช่วยยะซื้อก็ขอบคุณมากเลยนะคะยะก็รู้สึก happy มากเลยรู้สึกเหมือนได้ลองทำอีกอาชีพหนึ่งอีก way หนึ่งในการทำงานว่ารู้สึกเป็นยังไง พอทำงานร้อนๆแล้วก็เดินเหนื่อยแล้วได้มากินข้าวโอ้โหรู้สึกแบบแค่นี้ก็มีความสุขแล้วจริงๆ ถึงวันนี้นะคะยะอาจจะช่วยได้เพียงเล็กน้อยเพราะว่ายะก็เป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วเนาะจำนวนเงินทุนก็มีแค่นี้แต่อย่างน้อยยะก็ดีใจแล้วว่าเป็นกระบอกเสียงเล็กๆที่สามารถช่วยพี่ๆหรือว่าคนที่ต้องการให้ช่วยเหลือยะก็ดีใจแล้ว ชอบมากๆเลยรายการ Let Me Help เนี่ยไปช่วยคนอื่นยังไงก็ฝากทุกคนสนับสนุนรายการ Let Me Help มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องiiiyadaaaเยอะๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบ
อืม